ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ คือสัญลักษณ์ของความหรูหราระดับสูง เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่นุ่มนวลเหนือระดับ Genesis ยังคงผลักดันขีดจำกัดในตลาดรถซีดานพรีเมียม และด้วย G เก้าสิบ รุ่นล่าสุดนี้ พวกเขามุ่งตรงไปยังคู่แข่งรายใหญ่ อย่าง Mercedes-Benz S-Class และ B M W เจ็ด Series อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่ทำให้ G เก้าสิบ โดดเด่นอย่างแท้จริง คือการผสมผสานงานฝีมือสไตล์เกาหลี ความสง่างามแบบทันสมัย และนวัตกรรมล้ำยุคเข้าไว้ด้วยกัน ในรถเรือธงที่ออกแบบอย่างงดงาม ตั้งแต่แรกเห็น คุณจะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่รถหรูธรรมดา แต่คือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ สร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสะดวกสบาย ความมีระดับ และพลังที่นุ่มนวล ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ โดดเด่นและสง่างาม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า crest grille ขนาดใหญ่ที่สะดุดตา ตกแต่งด้วยรายละเอียดประณีตคล้ายอัญมณี ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Two Line อันเป็นเอกลักษณ์ พาดยาวในแนว Horizontal สร้างภาพลักษณ์ล้ำสมัยและจดจำได้ง่าย โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ฝากระโปรงหน้ายาว เส้นสายตัวถังที่เรียบสะอาด และสัดส่วนที่สมดุลทำให้ G เก้าสิบ มีบุคลิกที่โดดเด่นบนท้องถนน ด้านข้างมีเส้นสายที่ไหลเลื่อนไปด้านท้าย ซึ่งไฟท้ายแบบเส้นคู่สะท้อนดีไซน์ด้านหน้าอย่างลงตัว ล้ออัลลอยระดับพรีเมียม คิ้วโครเมียม และมือจับประตูแบบซ่อนเรียบ เพิ่มความหรูหราในทุกมุมมอง ทุกองค์ประกอบของ G เก้าสิบ ดูตั้งใจ อ่อนช้อย และพรีเมียม โดยไม่ดูดุดันเกินไป เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ คุณจะพบกับความหรูหราที่เงียบสงบ ภายในถูกออกแบบให้เป็นเสมือนสถานที่พักผ่อน วัสดุคุณภาพสูงปกคลุมแทบทุกพื้นผิว เบาะหนังแนปป้านุ่มสบาย ลายไม้แท้และวัสดุตกแต่งโลหะขัดเพลียง สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและทันสมัย แผงหน้าปัดมาพร้อมจอแสดงผลพาโนรามาขนาดใหญ่ ที่รวมมาตรวัดดิจิทัล และหน้าจออินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ระบบใช้งานลื่นไหล เข้าใจง่าย และรองรับการเชื่อมต่อล่าสุด เช่น Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ระบบไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ เพิ่มความผ่อนคลายทั่วทั้งห้องโดยสาร ความสะดวกสบายคือจุดเด่นของ G เก้าสิบ เบาะนั่งมาพร้อมระบบทำความร้อน ระบายความร้อน และฟังก์ชันนวดหลายรูปแบบ ผู้โดยสารตอนหลังได้รับการดูแลระดับ วี ไอ พี ด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง เบาะเอนได้ และระบบควบคุมอุณหภูมิขั้นสูง ระบบเสียงพรีเมียมคุณภาพสูง เปลี่ยนห้องโดยสารเป็นคล้ายคอนเสิร์ตฮอลล์มอบเสียงที่คมชัดทุกมิติ ระบบป้องกันเสียงรบกวนได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ทำให้การขับขี่บนทางหลวงเงียบแทบไร้เสียงรบกวน Genesis ให้ความสำคัญกับการเดินทางที่ผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารด้านหลัง ภายใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่พงพลัง แต่ยังคงความนุ่มนวล เครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ให้กำลังแรงม้าอย่างน่าประทับใจ พร้อมความเรียบเนียนในการตอบสนอง การเร่งความเร็วให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมได้ ไม่ดุดันเกินไป ระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูงเปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น และมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือก เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกถนนสายทาง ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบเพื่อความสบาย ดูดซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะเดียวกันยังคงความนิ่งและสมดุลในโค้ง มอบความมั่นใจในการควบคุมรถ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยก็เป็นจุดเด่นสำคัญของ สองพันยี่สิบหก G เก้าสิบ มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงครบครัน เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เทคโนโลยีช่วยขับขี่บนทางหลวง ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกและลดความเหนื่อยล้า Genesis ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัย พร้อมผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกและความอุ่นใจ ในด้านราคา สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ ยังคงแข่งขันได้ในกลุ่มรถซีดานหรูระดับเรือธง แม้ว่าราคาที่แน่นอนอาจแหว่งต่างกันไปตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม แต่คาดว่าจะเริ่มต้นในระดับราคาที่ต่ำกว่าคู่แข่งจากยุโรปหลายราย ขณะเดียวกันก็มอบคุณสมบัติที่เทียบเท่าหรือเหนือกว่า ความคุ้มค่านี้ถือเป็นจุดแข็งสำคัญของ Genesis ผู้ซื้อจะได้รับงานประกอบระดับพรีเมียม เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ประณีต โดยไม่ต้องจ่ายเพิ่มเพื่อภาพลักษณ์แบรนด์หรูจากยุโรป โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ ไม่ใช่แค่รถซีดานหรูธรรมดา แต่เป็นตัวแทนของการเติบโตและความมั่นใจของแบรนด์ Genesis ด้วยดีไซน์ที่สง่างาม ภายในที่สะดวกสบายระดับสูง สมรรถนะที่นุ่มนวล และเทคโนโลยีล้ำยุค G เก้าสิบ คือคู่แข่งที่จริงจังในตลาดรถซีดานเรือธง หากคุณกำลังมองหารถที่มอบความสบายระดับ First Class ความทันสมัย และความคุ้มค่าในคันเดียว สองพันยี่สิบหก Genesis G เก้าสิบ ควรอยู่ในอันดับต้นๆ